สวัสดีครับวันนี้นะครับเรา นักเรียนชั้นม.1 นะครับจะมาเตรียมความพร้อมในการจัดจุดเช็คอินในการ เป็นสถานที่แข่งขันมหกรรมวิชาการของกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาท่าโพธิ์ศรีโนนสะอาดนะครับ ซึ่งวันนี้ จะพาลูกๆนักเรียนมาจัดสวนหย่อมบริเวณป้ายนะครับว่าหลังจากที่เราจัดเสร็จแล้วมันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สวยงามหรือขี้เหร่กว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจัดสวนนะครับ เรามาดูว่าต้นไม้ที่เรานำมาวันนี้มีอะไรบ้างอันนี้เขาเรียกว่า สาวน้อยป่าแป้งนะครับ อันนี้เราก็หามาตามท้องถิ่นเราที่มี ต้นที่สองอันนี้คือต้นหมากประดับนะครับ ก็เป็นการนำมาจากลูกที่ต้นไม้หมากประดับที่อยู่ข้างอาคารมัธยมแล้วก็มาใส่กระถาง อันนี้กำลังเขียวนะครับ แล้วก็มาดูพันธุ์ต่อไปนะครับ วันนี้เรามานำมาหลายหลายชนิด อย่างเล็กอย่างละน้อย อันนี้ก็คือต้นโกศลนะครับ เราไม่ได้ซื้อเราเกิดจากผลผลิตของนักเรียนม.3 ในวิชาการขยายพันธุ์พืชนะครับ ก็ตอนแล้วก็มาใส่กระถางเป็นไม้ประดับขยับมาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้คือต้นไม้ฟอกอากาศหรือว่าลิ้นมังกร นะครับ เราจะมี2สายพันธุ์ด้วยกัน อันแรกก็คือเป็นใบเขียวล้วนลายนะครับ แล้วก็อีกที่2จะเป็นใบเขียวแถบเหลืองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าหลังจากที่เราจัดแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ ว่าจะสวยงาม อย่างที่เราคุยกันไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดู ช่วงที่จัดเสร็จนะครับ มาแล้วป่ะ ไปเลยอ้าว หุยเลยหุยเอาในเงี้ยเลยเงี้ย โอ้ยหนัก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  โอ้ยหนัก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  อ้าวไปมาอีก
รู้แต่ติ๊กเกอร์ต้องเก็บเอาไว้ไหน
อย่าไป ทีนี้เอาต้นแบบนี้มาเด้อต้นแบบนี้กุศลมาอีกเอามาทั้งหมดเลยเด้อ หลังจากที่เราใช้เวลาในการจัดสวนนะครับ เป็นเวลาก็ประมาณ 30 นาที ผลงานของเรานะครับ ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการจัดสวนแบบ informal style นะครับ สไตล์อิสระไม่เน้นรูปลักษณะต่างๆนะครับ เป็นการใช้ต้นไม้ที่เรามีอยู่ตามโรงเรียนให้เกิดประโยชน์และเป็นการจัดตกแต่งให้สวยงาม อันนี้เป็นผลงานของนักเรียนชั้นม.1 นะครับ อันนี้คือหน้าตาของคนจัดในวันนี้ ยิ้มที่สวยหน่อย วันนี้การจัดสวนก็เสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นการจัดของนักเรียนม.1 เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ครั้งต่อไปก็คงจะมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็นำพันไม้ต่างๆ มาประดับให้สวยงาม อันนี้ก็คือเป็นป้ายของมหกรรมวิชาการนะครับ เนื่องในวันที่ 11 โรงเรียนท่าหลวงนาคำเราจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันนะครับ สถานที่แข่งขันก็เลยพาลูกๆม.1 ที่น่ารักทั้งหลายนะครับ มาจัดสถานที่เตรียมจุดเช็คอินนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอการจัดสวน กับป้ายเช็คอินเพียงเท่านี้สวัสดีครับ